สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเรื่องการดองเหรียญนะครับเหรียญสุ่มตู้ครับ เราจะเห็นนะครับจากกิจกรรมสีสันตู้ตุ๊กตานะครับจะเห็นนะครับพี่มีเหรียญเยอะพอสมควรนะครับถามว่าพี่ได้มาจากไหนครับพี่ก็ได้จากการเก็บโบนัสเหรียญนี่แหละครับ ครั้งหนึ่งมันจะได้ประมาณเดี๋ยวนะ แถวหนึ่งมันก็อันนี้ วันแรกเราจะได้ทั้งหมด เดี๋ยว1 2 3 4 5เอ๊ะกี่อันวะเนี่ย5นะครับวันที่2เราจะได้6นะครับ วันที่3 5นะครับแต่อย่าลืมครับมันเป็นทั้งหมด16ครั้งนะครับแต่16ครั้งให้ครั้งละ5เหรียญก็คือ16คูณ5คือ80เหรียญนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็บอกเป็นในๆนะครับว่าพี่เก็บมาทั้งหมดก็คือ6ครั้งแล้วครับ ซึ่งจริงพี่อยากบอกว่า สำหรับสายฟรีอย่างเราอะไปสุ่มหมดมันไม่คุ้มครับพี่แนะนำว่าให้เก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุดครับ ในอนาคตข้างหน้าถ้าน้องดูดีๆนะครับมันจะเห็นว่า ตู้พวกนี้หลังๆมันจะเอาชุด ของพวกอุปกรณ์เฉพาะของตัวตั๋วดำครับมาลงนะครับ พี่แนะนำว่าถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ตัวตั๋วดำเราอาจจะทนรอสักหน่อยนะครับสำหรับสายฟรีเพราะว่าการที่เราจะไปซื้อ ไอเนี่ยครับในส่วนของตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ให้ดูกัน ในส่วนของเนี่ยครับไอเดี๋ยว ตัวอัญเชิญเฉพาะเนี่ยครับ มันนานนะครับกว่าจะเก็บได้เพราะนั้นพี่แนะนำว่าอีกช่องทางหนึ่งครับให้การใช้การสะสมเหรียญครับ แล้วรออาจจะรอหน่อยอันนี้อาจจะช้านะครับแต่ถ้าน้องใจรักจริงๆแบบจะปั้นอาวุธ3ดาวของตัวดำสักตัวหนึ่งเนี่ยพี่ว่าทำควบคู่กันไปไม่เสียหลายนะ นี่พี่ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะกว่า อย่างของพี่เนี่ยที่รอพี่มีเสื้อทัดอะพี่พออยู่แล้วครับก็คือใช้ตัวสุ่มอัญเชิญเฉพาะครับอันนั้นไป ซื้อเสื้อทัดนะครับของ V2 นะครับแต่ตัวเนี้ยพี่แกะตอนแรกพี่กะจะเล็งไว้ที่เอาอุปกรณ์ของโกลิบาสครับแต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันมีตัวดำมานะครับ อย่างล่าสุดก็คือเป็นเกาะโบลอสนะครับแต่นี้พอดีพี่เลือกเล่นๆนะครับไม่ได้อะไรมาก เพราะพี่ไม่มี โบลอสครับพี่ก็เลยเลือกหนวดไปแต่จริงๆพี่ยังไม่ได้สุ่มนะครับเลือกไปเล่นๆเฉยๆก็อย่างที่บอกครับมันก็มีโอกาสที่จะมีเสื้อโกเกสึใจพี่คืออยากได้เสื้อโกเกสึครับหรือไม่ก็ของยุงแดงครับอันนี้เราก็สามารถเก็บสะสมเหรียญได้นะครับ มันใช้น่าจะประมาณ 16,000 หรือ 17,000 เนี่ยครับถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆพี่ก็ว่ามันก็ได้เยอะนะ ถ้าน้องเก็บสัก20ครั้งของการเก็บเหรียญนะครับน้องก็ได้ประมาณ 16,000 ครับแทบจะเรียกว่าล้างตู้ได้เลยนะ ซึ่งพี่มองว่าถ้าใคร save ตรงนี้ครับน้องจะประหยัดเพชรเยอะมากเลยนะสำหรับสายฟรีอย่างเราเราก็ทุ่นไปเลยครับเราก็เลือกพยายามของที่อันไหนที่เราไม่ได้จำเป็นจริงๆเราก็ไม่ต้องเอานะครับ เอาที่เราจำเป็นต้องใช้ครับอย่างเช่นแบบตัวดำอย่างเงี้ยพี่มองว่า เรารอหน่อยก็ไม่เสียหลายนะครับอันนี้พี่ก็รอเหมือนกันนะครับตอนแรกพี่รอโกริบาครับตอนนี้กูเปลี่ยนใจแล้วครับ เอาเสื้อโกเกสึดีกว่า เพราะเสื้อโกเกสึมันก็ทำให้โจมตีแรงขึ้นดูดเลือดเยอะขึ้นนะครับซึ่งโกเกสึเป็นตัวหนึ่งที่พี่บอกว่าควรจะมีนะครับพอใช้ได้ยาวๆก็คอเกโลนะครับ แล้วคอเกโลก็ใช้ยาวยาวเหมือนกันนะครับเพราะว่า กว่าจะมีคอปีศาจมาเปลี่ยนพี่ว่าก็คงอีกนานเป็นปีเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนก็สามารถเอาไป ไปใช้ได้นะครับพี่ไม่ห่วงสูตรเนี้ยพี่ก็เก็บของพี่เรื่อยๆนี่แหละครับมันก็ประหยัดเพชรนะครับอย่างนี้พี่เพิ่งซื้อตั๋วดำไป จะเห็นนะครับว่าเพชรพี่ก็เยอะเพราะว่าพี่แบบซื้อเท่าที่จำเป็นจริงๆครับอย่างเงี้ยพี่ก็เพิ่งซื้อตั๋วดำไปนะครับ จะเห็นนะครับว่า เนี่ยครับเพิ่งซื้อไปนะครับ ตอนแรกมี 40,000 กว่า อย่างเงี้ยถ้าเรามีเราก็สามารถเก็บไว้ได้ครับอันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะเพราะในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมให้น้องผ่านเพชรเยอะมาก ทีนี้ถ้าช่วงแรกๆใครวางแผนไม่ดีจุดเนี้ยเพชรจะน้อยนะครับไม่พอ อย่างของพี่นี่เหลือเฟือเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าเหลือใช้เลยแหละไม่ใช่เหลือเฟือ ซึ่งถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนก็สามารถแชร์ให้คนอื่นดูได้นะครับ จะได้เป็นความรู้กันนะครับ ส่วนอย่างที่รู้กันครับช่วงนี้ยังไงโควิดระบาดก็รักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ อย่าพยายามอย่าไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะโรคนี้อันตรายจริงๆอย่างพี่ดูล่าสุดคนที่เสียชีวิตไปก็เป็นนาคอมนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าพี่ก็ชอบแกเหมือนกันนะครับ ก็เสียใจกับครอบครัวแกด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังทุกคนนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ